เรียนท่านผู้อำนวยการณัฐกิจภูคำ เรียนท่านรองรัตยาวิเศษผลกรัง เรียนอาจารย์เกศินีศรีวรรณาและสวัสดีสมาชิกทีม PLC 8 sikhiu 8 ทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นการประชุมเปิดชั้นเรียนของคุณครูต้นแบบ คุณครูสินินาถ ทาทมนะคะ ซึ่งอาจารย์สอนในรายวิชาศิลปะ 5 ดนตรีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/7 ซึ่งจะเปิดชั้นเรียนในคาบที่ 6 ค่ะสำหรับในช่วงต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูต้นแบบของเราได้ชี้แจงแล้วก็จุดเน้นรายละเอียดแล้วก็รูปแบบการสอนค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการนะคะแล้วท่านรองผู้อำนวยการค่ะครูเกษณีนะคะแล้วก็ผู้ร่วมคุณครูผู้ร่วมสังเกตการสอนในครั้งนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเป็นการเปิดชั้นเรียน
ฮัลโหล
ในวงรอบที่3นะคะของนักเรียนชั้นม.3/7 นะคะ
พูดกับใครครับ
ในเรื่องภาษาท่าทางนาฏศิลป์นะคะโดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้
พูดกับ พูดกับใคร
5E นะคะเข้ามาเป็นเทคนิคในการจัดการเรียนการสอนในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเริ่มสอนในคาบที่
อาจารย์ธีรเดชลืมโทรศัพท์ไว้
6 เวลา 13 นาฬิกานะคะถึงเวลา 13 นาฬิกา50 นาทีที่ห้องนาฏศิลป์นะคะหรือห้อง 412 นะคะค่ะในวันนี้นะคะต้องขอรบกวนนะคะคุณครูผู้ร่วมสังเกตนะคะช่วยสังเกตพฤติกรรมนะคะในการฝึกปฏิบัติท่ารำของนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอรบกวนผู้เชี่ยวชาญนะคะช่วยสังเกตภาพรวมนะคะของการเปิดชั้นเรียนในวงรอบที่ 3นี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครูธีรเดชไม่อยู่ ครูธีรเดชไม่อยู่
ค่ะขอบพระคุณคุณครูสิรินาถค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการณัฐกิจภูคำได้ให้กำลังใจกับครูต้นแบบของเราในการเปิดชั้นเรียนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านรองนะครับคุณครูเกษณีแล้วก็กลุ่ม sikhiu 8ทุกท่านนะครับครับสำหรับ การ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูสินีนาถ ทาทมนะครับซึ่งเป็นคุณครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ นาฏศิลป์นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับก็คือรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับได้มาดู การเรียนการสอนของรายวิชาที่เน้นปฏิบัตินะครับแต่ว่าวันนี้จะเน้นในเรื่องเชิงทฤษฎีนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาดูเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับรูปแบบที่นำมาใช้ 5E นะครับก็เดี๋ยว การจัดเรียนการสอนกับการวางแผนนะครับมันจะเข้ากันหรือไม่นะครับก็คงจะได้ทราบหลังจากที่เข้าไปสังเกตการสอนแล้วนะครับว่ามันเหมาะสมกับรายวิชาที่สอนหรือไม่นะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้นะครับในการปฏิบัติการเรียนการสอนนะครับถึงแม้ว่าเราเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับอาจจะไม่ดีที่สุดเสมอไปนะครับอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะปรับเปลี่ยนใหม่ได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้คุณครูสินีนาถครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งค่ะสำหรับการประชุมเปิดชั้นเรียนวงรอบที่3ของคุณครูต้นแบบคุณครูสินินาถนะคะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็จบโดยการตั้งมือสมมติว่าครูจะเรียกคนนี้ใช่ไหมครูก็จะเรียก เนี้ยมาหาครูหน่อยหรือไม่ก็คนเนี้ยมาหาครูหน่อยอย่างนี้นะคะ กว่าจะคุยกันรู้เรื่องเนาะอันนี้เป็นภาษาของละครรำนะคะเป็นของละครรำนะอ่ะต่อไปได้ไหม ท่าหนึ่งท่าหนึ่งเดี๋ยวจะสรุปให้ฟัง อ่ะท่านี้คือท่าไป การปฏิบัติคือจีบหงายระดับขาไหล่ แล้ว หมุนมือออกไปสะบัดออกไปนี่คือท่าไป นะคะเอามาจีบ แล้วหมุนมือออกสะบัดไปท่านี้ง่ายไหมง่ายง่ายสุดแล้วอ่ะภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทนคำพูดมีทั้งหมด6ท่าที่ครูนำมาวันนี้นะคะที่ครูนำมาสอนวันนี้นะมีทั้งหมด6ท่าท่าที่1คือท่า ฉานทุกคนทำพร้อมกัน1 2 3ฉานต่อไปคือท่า เธอต่อไปท่า ท่านท่านี้ยังทำไม่ค่อยได้เนาะเอาใหม่ซ้ำอีกทีนึงท่าท่านท่าท่านต่อไปท่า ปฏิเสธนิดเดียวปฏิเสธนิดเดียวต่อไปท่า เรียกต่อไปท่า ไป โอเคได้ไหมคะ ต่อแล้วนะต่อแล้วนะต่อไปจะเป็นภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทน แสดงอิริยาบถหรือกิริยาอาการท่าแรกเลยส่วนใหญ่ที่คุณนำมานี้จะเป็นท่ายืนท่าเดินท่านั่งมี3ท่าที่นำมาเสนอนะคะท่ายืนจะแบ่งไปด้วยตัวพระแล้วก็ตัวนางตัวพระคือผู้แสดงต้องเป็นผู้อะไรคะ ผู้ชายแต่ถามว่าเวลาเราแสดงเนี่ยเวลาไม่มีผู้ชายเราเอาผู้หญิงมาแสดงเป็นตัวพระได้ไหมได้อย่างครูเนี่ยตอนครูเรียนรำครูก็เรียนเป็นตัวอะไร เป็นตัวพระตัวพระคือรูปร่างสูงโปร่งใบหน้าเรียวนะคะใบหน้ารูปไข่แต่ถ้าเป็นตัวนางก็เป็นเตี้ยๆป้อมๆหน้ากลมๆอย่างเงี้ยห้องเรามีไหมเตี้ยๆป้อมๆนี่อันนี้หน้าสวยนะหน้าสวยนี่คือตัวนางนะคะแล้วก็ยังมีอีกยังมีตัวยักษ์มีตัว ยักษ์ตัวลิงอีก2ตัวนะคะตัวยักษ์เนี่ย ห้องเราก็มี1ตัว ตัวยักษ์เป็นแบบว่า รูปร่างใหญ่นะคะมี2ตัว รูปร่างใหญ่แล้วก็ท่าทางดุดันส่วนตัวลิงก็จะเป็นท่าทางแบบคล่องแคล่วว่องไวอันนี้จะเป็นตัวลิงนะคะอ่ะ ทีนี้เรามาดูท่ายืนวันนี้นำเสนอแค่2อย่างคือท่ายืนตัวพระกับท่ายืนตัวนางท่ายืนตัวพระคือมือเท้าสะเอวหนึ่งข้างอีกข้างหนึ่งมือก็วางแบบนี้ smart smart ตัวพระเขาจะยืนแบบเท่ๆแล้วก็แบบว่า แอนอกขึ้นนะคะขออนุญาตปลายนิ้วก็เชิดปลายนิ้วขึ้นด้วยนะคะต่อไปอันนี้เราไม่ต้องปฏิบัติเนาะมันจะยากเกินไปต่อไปท่ายืนของตัวนาง ตัวนางจะ เขาเรียกอะไรเรียบร้อยเหนียมอายค่อนข้างจะเรียบร้อยเหนียมอายแล้วก็หนีบหนีบอย่างนี้นะคะจะเป็นของตัวนางมากกว่านะคะ ทีนี้อีกท่าหนึ่งคือท่า เดินสองอย่างเหมือนกันคือตัวพระแล้วก็ตัวนางสังเกตที่เข่าของตัวพระเห็นไหมคะว่าตัวพระเนี่ยจะต้องมีการกันเข่าออกนะคะเพราะว่าการแต่งกายเนี่ยเวลาเดินของตัวพระนี่คือเวลาครูเรียนรำครูก็จะเป็นตัวพระใช่ไหมแล้วทีนี้ เคยไปสอนแถวโรงเรียน เล็กๆระดับประจำอำเภอแล้วเขาแบบขำอะว่าทำไมครูต้องแบบกันเข่าออกขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาขำในท่าทางที่เราสอนเขาแต่จริงๆเขาไม่เคยรู้มาก่อนไงว่าเราเป็นผู้หญิงก็สามารถรำเป็นตัวพระได้นะคะอันนี้คือท่าเดินของตัวพระเดินสองมือตัวพระจะเดินมือสองมือนะคะพอมาดูท่าเดินของตัวนางนักเรียนสังเกตไหมคะตัวนางเดินมือกี่มือ เดินกี่มือ ยังงงอยู่มองภาพไม่ออกนี่ ตัวนางเดินมือกี่มือ มือเดียวอีกมือหนึ่งจีบไว้นะคะตัวนางจะเดินมือเดียวนี่เดินอย่างนี้เดินมือเดียวใช้หนึ่งมือในการเดินนะคะ ต่อไป ท่านั่งท่านั่งจะมีสอง ตัวคือตัวพระกับตัวนางเห็นไหมคะสังเกตการกันเข่าของตัวพระนะคะคือเข่าจะต้องแบะออกนะคะส่วนตัวนางก็ หนีบไว้เรียบร้อยนะคะทีนี้ สรุปภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทน อิริยาบถหรืออิริยาอาการมี3ท่าที่วันนี้ครูนำเสนอคือท่า ยืนท่า นั่งแล้วก็ท่าเดินนะคะ3ท่านะคะต่อไปอันสุดท้ายเนี่ยทุกคนจะค่อนข้างชอบแล้วก็คิดว่ามันปฏิบัติง่ายมันค่อนข้าง ตรงกันกับอารมณ์ของเราเช่น ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แสดงอารมณ์และความรู้สึกมันปฏิบัติง่ายนะคะต่อไปอันที่หนึ่งคือท่ารักนักเรียนสังเกตท่ารักนี่มือทั้งสองประสานกันระดับ อกทุกคนทำนักเรียนชายทำได้ไหมคะมือทั้งสองเอากระเป๋าออกดีไหมคะ เอากระเป๋าออกก่อนจะได้ปฏิบัติได้ ง่ายๆมือทั้งสองข้างประสานกันระดับอกอันนี้คือท่า รักนะคะท่ารักต่อไป ท่า อายเวลามีใครมาจีบเราอายไงคะ มันจะมีอายแบบว่าอายหลายอย่างมากเลยมันจะมีอายอย่างนี้แบบว่าเวลาในตัวละครอายเขาจะอายอย่างนี้อายอย่างนี้ก็อายได้ใช่ไหมคะแต่ว่าในละครรามอันนี้ตัวลิงเขาก็อายกันนะตัวลิงเขาก็อายอย่างนี้นะแล้วก็จับชายพกอ่ะไม่ใช่ห้อยชายห้อยนักเรียนเคยเห็นปะที่เป็นชุดเครื่องอ่ะแล้วก็จับสั่นไปสั่นมาอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นการอายของตัวนางเวลาตัวพระ มาจีบตัวนางเขาจะอายแบบนี้เวลาสมมติตัวเขาอยู่ตรงนี้นะตัวเขาอยู่นี่ครูก็จะก้าวอย่างนี้ก้าวอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ยืดแล้วก็อายตาก็ต้องมองผู้ชายก่อนแล้วก็หมุน อันนี้คือท่าอายนะคะแต่ว่าเราไม่ต้องก้าวไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ทำแบบนี้เหมือนกันอายทุกคนอาย อายไม่ใช่ปวดฟันนะคะอายสวยๆแล้วเวลาอายหน้าต้องยิ้มหรือหน้าต้องบึ้ง ยิ้มแบบเขินๆอมยิ้มเล็กน้อยนะคะเวลาเราปฏิบัติอารมณ์เนี่ยหน้าเราก็ต้องเป็นไปตามอารมณ์ด้วยเห็นไหมต่อไปนี่ท่ายิ้มนะคะท่ายิ้มคือใช้มือข้างใดข้างหนึ่งจีบที่ไหนคะ จีบที่ไหน จะหมดแล้วนะเดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรม ต่อไปถ้า เสียใจนะคะเสียใจหรือร้องไห้นะคะ ไม่ใช่ท่าปวดหัวใช้นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย อุ้งมืออ่ะแตะไปที่หน้าผากของตัวเองพร้อมกับก้มหน้าลงเล็กน้อยจะคล้ายๆกับท่าไม่สบายอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะคะ ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้แล้วก้มหน้าลงด้วย อีกท่าหนึ่งคือท่า ร้องไห้ร้องไห้คือใช้มือเช็ดน้ำตาพร้อมกับสะดุ้งตัวสะดุ้งใช่ไหมสะดุ้ง อันนี้คือท่าร้องไห้นะคะต่อไป จะบอกแบบนี้ยังท่าโกรธ ท่าโกรธมีหลายท่ามากเลยมีหลาย step ท่าโกรธท่าที่หนึ่งนักเรียนทำมืออยู่ที่ข้างหู ทุกคนทำนะคะอีกมือหนึ่งเท้าเอวไว้มืออยู่ที่ข้างหูใช้นิ้วกลางหรือนิ้วชี้ถูที่หลังหูเบาๆ3 ครั้งแล้วกระชากลงพร้อมกัน หนึ่งเราครูจะนับแล้วเรา ครูจะนับแล้วเราถูพร้อมกันนะคะ1 2 3 1 2กระชากลงด้วยมีขี้ไคลลงมาไหมไม่มีเอาใหม่อันนี้คือท่าโกรธแบบเบาๆ1 2 3 1 2 3อันนี้คือโกรธเบาๆโกรธแบบขัดเคืองใจแต่ถ้าโกรธแบบโกรธจัดจะเป็นยังไงคะ เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมโกรธจัดคือแบบว่า ชี้ไปที่แล้วก็ทำอะไรกระทืบเท้าอย่างนี้ใช่ไหมพร้อมกับชักมือลงว่าแบบ โกรธแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะ พอทำได้ไหมทำได้นะคะท่าสุดท้ายเดี๋ยวจะทวนให้นะคะท่าสุดท้ายคือท่าอะไร เศร้าโศกเศร้าโศกคือมือทั้งสองประสานกันระดับ อะไร ระดับอะไรระดับอกอยู่ตรงนี้เหรอระดับอะไรคะ ชายโคกนะคะมือทั้งสองประสานกันระดับชายโคกพร้อมกับก้มหน้าลงเล็กน้อยนะคะอันนี้คือเศร้าไม่ต้องยิ้มนะ ทีนี้อันนี้คือท่าภาษาท่าทางนาฏศิลป์ที่ใช้แทนอารมณ์และความรู้สึกมีกี่ท่าจำได้ไหมคะ ท่าที่หนึ่งคือท่า รักต่อไปท่าที่ส 2คือท่า อายท่าที่3คือท่า ยิ้มท่าที่4คือท่า เสียใจ อันนี้ได้เยอะอันนี้ได้เยอะนะคะท่าที่5คือท่าโกรธให้เลือกปฏิบัติเอาว่าจะทำท่าไหนก็ได้ต่อไปท่าที่6คือท่าโศกเศร้าทีนี้เราเนี่ยสามารถนำภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไปใช้พูดก็ได้เช่นฉันไม่ไปนักเรียนดูดีนะเดี๋ยวครูจะให้แต่งประโยคนะคะเดี๋ยวจะให้แต่ละกลุ่มแบ่งกลุ่มแล้วก็แต่งประโยคแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนแต่ว่าเดี๋ยวครูจะบอกก่อนว่ามันสามารถแต่งประโยคได้หลายประโยคเช่นนักเรียนจะพูดว่าฉันไม่ไปนักเรียนสามารถทำได้ไหมคะทำได้อะทำพร้อมกัน1 2 3ฉัน ไม่แล้วก็ ไป เธอโกรธฉันทำยังไง เธอ โกรธแล้วก็ ฉันอายเธอ ฉัน อายแล้วก็ เธอไม่รักฉัน เธอ ไม่ รักแล้วก็ ทีนี้บททดสอบ ก่อนที่เราจะไปแต่งประโยค มีบททดสอบมาให้ทำโดยการที่ จะให้เสี่ยงเซียมซีอันนี้มันจะมีชื่อท่าต่างๆที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเราจะใช้วิธีการเสี่ยงเซียมซี เอาตัวแทนไหมหรือเอาทุกคน
ตัวแทน
เอาคนที่ไม่ได้เอาคนที่ใส่ชุดพละมาดีไหม
ดี นักเรียนทำไมนักเรียนน้อยกว่า
เพราะว่าวันนี้เราไม่มีใส่ชุดพละ
ไม่มี
แต่ใส่ชุดพละมาใช่ไหมอ่ะตัวแทน3คนคนแรกวิลาสินี เสี่ยงเซียมซีให้เพื่อนดูว่าเดี๋ยวเพื่อนคอยดูว่าเขาปฏิบัติท่ารำถูกต้องไหมที่ครูสอนไป